สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้คนส่องไพรจะพาท่านไปชมนะครับน้องถุงเงิน นะครับวันนี้เธอมา หัวไร่ปลายนาครั้งหนึ่งนะครับดูนะครับวันนี้เธอจะทำอะไรกันบ้างติดตามไปด้วยกันเลยนะครับ
เจอแล้วค่ะอันที่สอง นี่อันนี้ไม่สองอัน
เด็ดให้หมดเลย หักปุ๊เลยหัก
ได้สี่ละ อันที่ห้า
ดอกมันบานไปลูกจึงไม่ต้องดอกบานขนาดนี้หรอก
ได้ห้าละ เออได้สักที
ไหนไม่ไม่
นี่ตรงนี้ตรงนี้
โอเค
นี่ตรงนี้ติดต้นมัน นี่ตรงนี้ โอ้ยไม่ได้พ่อติ๊ก หนึ่ง
อ่ะมองหาพ่อดูสิ
สอง สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ เอ้ย ไม่สิบหน่อย
กระเจียวพันธุ์อะไรนะ
พันหวานน้ำผึ้งค่ะ เอาวางไว้ตรงนี้ แอนแอน ถึงโบแล้ว มาเร็วพ่อติ๊ก
ดีใจไหม
ได้เห็นบ่ออันที่สอง
เด็กเท่าไหร่
เด็กเข้าอายุศูนย์ขวบ
<laughs> ตอนนี้มาถึงมาเห็นนานแล้วเป็นยังไงมั่ง
พ่อติ๊ก
ว้าย
กลับมาดกเหมือนเดิม
ว้ายต้องบอกให้ตักมาเอามะละกอแล้วนี่
ใช่เพราะว่ามันดกเหมือนเดิมเลย
มันจะล้มสินี่
มันจะล้มแล้ว
อืม
นี่ ดอกขึ้นขบ จับได้ไหม
ต้นอะไร
บุก บุกคางอะไรอะไร
ไม่ใช่บุกกับกินกินส่วนไหนมัน
บุกเรียมบุก ส่วนไหนอ่ะ ส่วนเจริญเติบโตเถอะสาธุ นี่แหละบอยที่สอง เฮ้ยเหนื่อย เมื่อกี้อยากไปดูต้นมะนาว
บ้านนาตาถุงเงิน
พ่อพ่อพ่อเห็นน้ำหมาก
ไหนเห็นละหมากไหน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 
นี่นี่ไง
ไหนลองเก็บมาดูสิ
เห็นน้ำหมาก
เก็บมาดูดึงมาดู
ใช่เห็นน้ำหมากปะ
อืมใช่
เห็นน้ำหมากแต่มันกินไม่ได้แล้วอ่ะ
มันแก่แล้วใช่ไหมเอาไว้เห็ดแก่จงไว้
เห็ดแก่จงไว้
เห็ดเห็ดเท่าจงไว้
ไหนที่
อะไรนะ
ดอกบัว
ดอกบัวเออสาหร่ายเรามันเยอะเกิน
อันนี้มันเกิดขึ้นเองหรือว่า
บัวเนี่ยพ่อก็พยายามปลูกมันเพิ่งเกิด
วิหัวปีวิกล้วยกล้วย
โอ้ยเออ
ตกมา พ่อก็ทิ้งกันไป มา มาตีพ่อตีกลับบ้านไปแล้วอ่ะ บักเขียบ
ไป
ไม่เห็นสุกเลย แต่มัน กินไม่ได้หรอกค่ะ นี่ต้นอะไรอ่ะ
ไหนอร่อยไหม
โอ้ย ไฟไม่มันออกสวย
อืม อร่อยมาก อี อืม อร่อยมาก
โอ้ยเจ็บตัวมันเก็บ ปฏิดม หอม มันจะลองดมดูดิ แบบหอมมาก
เป็นความสุขของน้องถุงเงินล่ะครับเพราะเธอไปนาตั้งแต่เล็กๆนะครับวันนี้ไปเก็บผลผลิตมานะครับกลับมาบ้าน นะครับก็ร้องไปแต่นานะครับส่วนตัวเล็กน้องพิงพิงครับเดี๋ยวคงจะได้ไปนาเช่นเดียวกันนะครับขอบคุณท่านผู้ชมนะครับที่ติดตามรับชมนะครับขอบคุณที่ให้กำลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามพบกันใหม่นะครับกับเรื่องราวต่อไปนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ